สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคย ตอนสายๆครับกับบรรยากาศท้องนา ข้าวกำลังสวยนะครับเขียวขจี มองดูแล้วรู้สึกสดชื่น สบายใจนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็จะมา ปลูก ต้นไม้นะครับ เป็นไม้ผลนะครับ เพื่อสำหรับไว้เป็น แหล่งอาหารนะครับในอนาคตนะครับ โดยจะปลูกตาม คันนานะครับ ผลไม้ที่นำมาปลูกนะครับ ก็มี หลายชนิดนะครับ เช่น มะพร้าวน้ำหอมนะครับ มีฝรั่ง มีมังคุดนะครับ มีเงาะ มีละมุดและกล้วยนะครับ ซึ่งจะปลูกผสมผสานกันไปนะครับ ให้เกิดความหลากหลายนะครับ ต่อไปนะครับเราก็มาดูขั้นตอน ในการปลูกนะครับ ผมก็จะขุดหลุมนะครับ หลุมที่ใช้ปลูกก็จะไม่ขุดใหญ่มากนะครับ ขนาด กว้างยาวลึกประมาณ1ฟุตนะครับ หลังจากขุด หลุมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะ รองพื้นด้วยปุ๋ยคอกนะครับ เพื่อสำหรับเป็น แร่ธาตุและสารอาหารสำหรับต้นไม้นะครับ บนคันนาแห่งนี้นะครับ ก็มีความยาวประมาณ100 เมตรนะครับ ปลูกต้นไม้ระยะห่างกัน ประมาณ2 เมตรนะครับ ก็จะได้ต้นไม้นะครับ ราวๆประมาณ50กว่าต้นนะครับ เมื่อโตขึ้นก็จะมีสวนผลไม้ขนาดย่อมๆนะครับ บนที่นานะครับ เรามาดูกันนะครับ ต้นไม้ที่นำมาปลูกนะครับ มาดู ต้นมะพร้าวนะครับ ซึ่ง กำลังแตกยอดสวยนะครับ โดยปกตินะครับ ผมก็จะชอบทานมะพร้าวนะครับ ก็จะปลูก ต้นมะพร้าว เยอะหน่อยนะครับ ระยะห่างก็ ต้นมะพร้าวแต่ละต้นประมาณ4 เมตรนะครับ แล้วก็นำ ต้นไม้ชนิดอื่นนะครับ มาปลูกขั้นระหว่างกลางนะครับ ดังนั้นก็จะมีระยะห่างแต่ละต้นก็2 เมตรนะครับ มะพร้าวก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ซึ่ง เป็นที่นิยมปลูกของชาวสวนนะครับในปัจจุบันนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีนะครับเป็นต้น ฝรั่งนะครับ ฝรั่งก็จะมี ทั้ง ฝรั่งพันธุ์กิมจูนะครับ แล้วก็ หงเป่าเสือนะครับ มี2พันธุ์นะครับที่นำมาปลูกนะครับ โดย พันธุ์ หงเป่าเสือก็จะมีลักษณะเป็นสีชมพูนะครับ เป็นสีชมพู หอมกรอบนะครับ นิยมรับประทานในปัจจุบันนะครับ ส่วนนี้เป็นต้น มังคุดนะครับ ก็นำมาทดลองปลูกดูนะครับ1ต้น เพราะว่าเป็น ผลไม้ที่ปลูกยากชนิดหนึ่งนะครับ นี่เป็นละมุดนะครับ ละมุดก็ต้นโตแล้วครับ บางต้นก็มีลูกติดมาด้วยนะครับ ไม่นานก็คงจะได้ รับประทานนะครับ นี่เป็นต้น ฝรั่งพันธุ์ หงเป่าเสือนะครับ ที่เป็นพันธุ์สีชมพูนะครับ ส่วนนี้นะครับเป็นต้นเงาะนะครับ ผมก็นำมาปลูกทดลองดูนะครับ1ต้นว่าสภาพพื้นดินในแปลงนาแห่งนี้นะครับ จะเหมาะ สมในการปลูกพืชชนิดไหนได้บ้างนะครับ นี่ก็เป็น ฝรั่งพันธุ์ หงเป่าเสือนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เมื่อปลูกเสร็จแล้วนะครับ ผมจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมกันต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ